ค่ะแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะ เห็นไหมคะ กอใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีแต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ก็ใหญ่เช่นกันค่ะ ดูก้านเขานะคะอวบมาก กำลังแทงหลอดออกมานะคะเพื่อนๆ นี่ใบใหม่เขานะคะ ใบมันเงาเลยค่ะเพื่อนๆ กอใหญ่พุ่มใหญ่ด้วยค่ะ ดูข้างล่างเขาแม่ปางก็จะเอากลาบมะพร้าวปกคลุมหน้าเขาไว้นะคะ นี่ค่ะ ต้นก็แข็งแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แต่เขาจะเป็นขอบใบเป็นสนิมนะคะเพื่อนๆเขาเรียกราสนิมนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะขอบใบเขาค่ะ จะไม่ค่อยสวยนะคะใบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ปางก็จะพามาป้องกันนะคะบำรุงให้เขา เจริญเติบโตนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะป้องกันเชื้อราสนิมด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำเลยนะคะว่าทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามาทำปุ๋ยเปลือกเงาะนะคะบำรุงกับต้นไม้ของเรานะคะใช้ได้กับต้นไม้มงคลไม้ประดับบอนสีใช้ได้หมดเลยนะคะกล้วยไม้ก็ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแม่ปางก็จะมาทำนี่นะคะ เรากินแล้วอย่าทิ้งนะคะมีประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนๆเปลือกเงาะค่ะเอามาทำเป็นปุ๋ยนะคะ ใช้ได้ประโยชน์เยอะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำปูนใสนะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ เปลือกเงาะนะคะ ผงชูรสค่ะเครื่องเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่ปานจะพามาทำนะคะค่ะเปลือกเงาะเขาก็จะมีสารแทนนินอยู่ในนี้นะคะแล้วก็จะมีรสฝาดด้วยนะคะเพื่อนๆก็ยับยั้งแบคทีเรียนะคะป้องกันเชื้อราทางใบและทางดินได้ด้วยนะคะแล้วก็ป้องกันราสนิม ได้เช่นกันค่ะแม่ปานจะมาทำวันนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ในน้ำซาวข้าวเขาก็จะมีประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ ก็บำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แตกยอดแตกใบดีนะคะ ทำให้ใบเขียวใบงามค่ะ ต่อมา น้ำปูนใสนะคะ ก็ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินแล้วก็ทางใบด้วยนะคะ ราสนิมใบด่างใบเหลืองใช้ได้หมดค่ะ ค่ะ น้ำปูนใสแล้วก็ทำไม่ยากนะคะ แม่ปางก็จะเอาปูนแดงใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และเราก็เอาน้ำใส่ ประมาณนี้นะคะ เกือบเต็มนะคะเขย่าเขย่าให้เขาตกตะกอนนะคะ สามชั่วโมงก็มาใช้ได้ค่ะ ก็เราก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้นะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราราสนิมใบจุดใบด่างใบเหลืองใช้ได้ เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ประโยชน์เขาก็ดีมากๆเลยนะคะ น้ำปูนใสค่ะ ต่อมาก็จะใช้ผงชูรสนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วแม่ปางก็จะเอามาบำรุง กระตุ้นรากเร่งรากนะคะ ทำให้รากแข็งแรงนะคะ ได้มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะคะ ทำให้ใบใหญ่ใบสวยค่ะ ผงชูรสนะคะ ต่อมาเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ แม่ปางก็จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ ก็ ทำให้ลำต้นแข็งแรง ใบสดชื่นนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ และน้ำเปล่าอีกห้าลิตรนะคะ แม่ปานจะใช้วันนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็มาทำการ เอาเปลือกเงาะลงใส่ในแก้วนะคะ แม่ปานก็จะใส่แก้วแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลย เงาะก็ประมาณ เกือบสิบลูกนะคะ ที่เป็นแบบนี้แม่ปานก็ได้ล้างมาแล้วนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ และแม่ปานก็จะใส่น้ำซาวข้าวลงไปค่ะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็หมักไว้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเราก็มาใช้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อาทิตย์เดียวก็ใช้ได้นะคะ มาดูนี่ค่ะ นี่ที่แม่ปานหมักไว้นะคะ ก็ได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แม่ปานหมักไว้ได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ค่ะ และแม่ปานก็จะผสมใส่กับน้ำห้าลิตรนะคะ เราก็จะใส่น้ำปูนใสนะคะ ก็ แก้วหนึ่งนะคะ ประมาณสอง สองร้อยมลนะคะ แม่ปานใส่ไปเลย หนึ่งแก้วเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินทางใบนะคะ ใบจุดใบด่างใบเหลืองใช้ได้หมดเลยค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใส่น้ำเปลือกเงาะนะคะ แล้วก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แม่ปานก็จะใส่ไป ห้าช้อนโต๊ะ ถ้าเราใส่น้ำสิบลิตร เราก็เพิ่มปริมาณเอานะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาแม่ปางก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งฝาค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ แม่ปางก็จะกะเอาประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเลย คนส่วนผสมกันเลย คนให้เข้ากันนะคะ นี่จ้าก็จะได้แบบนี้ แม่ปางก็จะลดทางดินนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วยค่ะ ค่ะ แม่ปางก็ได้ใส่น้ำกับป๊อกกี้ครึ่งลิตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ขีดเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แม่ปางก็จะใส่ เราต้องใช้กลวยนะคะ เดี๋ยวเขาอุดตันหัวฉีดค่ะ แม่ปางก็จะใส่ไปครึ่งแก้วค่ะ น้ำปูนใส่นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยครึ่งแก้ว ต่อมาแม่ปางก็จะใส่ น้ำหมักเปลือกเงาะนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วเราก็นำเครื่องดื่มชูกำลังใส่ไปครึ่งฝาค่ะ ประมาณนี้นะคะ ครึ่งฝาค่ะ ใส่ไปเลย ต่อมาก็นำผงชูรสนะคะ ใส่ไป ประมาณปลายช้อนนะคะ ก็ครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อนๆ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา เขย่าเขย่านะคะ ลดทางดินแล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นราสนิมนะคะ เพื่อนๆขอบขอบใบนะคะ ดูนะคะ เพิ่งเป็นใบเดียวค่ะ ยังไม่เป็นหมดใบนะคะ โชคดีไปค่ะ แม่ปางก็จะลดเลยนะคะ ลดโคนต้นเขาเลยค่ะ ลดเลย ค่ะ กระถางนี้ด้วยค่ะ ลดเลยนะคะ อืม เห็นไหมคะ ค่ะ แล้วเราก็มาฉีดพ่นทางใบด้วยค่ะ พ่นเลย ป้องกันราสนิมใบจุดใบเหลืองใบด่างนะคะ พ่นเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้อาทิตย์ละสองครั้งได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราต้องทำบ่อยๆนะคะ เขาถึงจะหายจากราสนิมใบจุดใบเหลืองใบด่างนะคะ กระถางนี้เราก็พ่นเลยนะคะ พ่นให้โดนด้วยค่ะ นี่ค่ะ พ่นให้เปียกๆเลยนะคะเพื่อนๆ พ่นให้ทั่วๆเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราต้องคอยหมั่นดูแลเขาสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆเผลอไม่ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แม่ปาไม่ได้ดูเขาค่ะ แป๊บเดียวเห็นไหมคะ เป็นราสนิมเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้แก้วสารพัดนึกเรา สวยๆใบใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆนกน้อยนำโชคเราก็ลดได้นะคะ ฉีดพ่นป้องกันเชื้อรานะคะ ลดได้นะคะ แล้วก็ลดทางดินฉีดพ่นทางใบได้เห็นไหมคะ ดอกตรึมเลยค่ะเพื่อนๆนกน้อยนำโชคของแม่ปานนะคะ เขาต้องให้เขาโดนแดดนะคะ ตรงนี้ก็จะโดนแดดตลอดเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสวยด้วยนะคะ ชมพูค่ะ นกน้อยเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นกน้อยก็จะอยู่ตรงกลางกลีบ ดอกเขานะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากเลยแม่ปานก็จะใช้รถเลยค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินนะคะ รดให้ชุ่มๆเลย ก็มาฉีดพ่นทางใบนะคะ พ่นเลยค่ะ ป้องกันเชื้อรานะคะ พ่นเลย พ่นให้ทั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปุ่มเป็นดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะเพื่อนๆนกน้อยนำโชคค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย เป็นพุ่มใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่ปานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ